สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาพบกับช่อง Ole Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคน เกี่ยวกับการใช้วิธีใช้ สิทธิ์คนล่ะครึ่งจากรัฐบาลนะครับก่อนอื่นสำคัญนะครับเราจะต้องเตรียม แอป เป๋าตังนะครับไปโหลดกันมาเลยนะครับผม เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปด้านในนะครับเราจะเจอหน้าต่างที่เป็นแบบนี้ ให้เราคลิกที่ G-wallet นะครับที่ผมวงไว้แดงๆนะครับผมคลิกเข้าไปเลยฮะ ปึ๊บเห็นไหมครับยอดเงินของเรายังเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมครับ ให้เราคลิกตรงที่กรอบแดงเลยนะครับเติมเงินเข้า G-wallet ได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาเราจะเจอหน้าต่างนี้ว่ามี แอปจากธนาคารไหนที่โอนเข้า G-wallet ได้บ้างนะครับสำหรับของผมผมจะโอนโดยกรุงไทยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นแถบเครื่องมือให้นะครับจะมีตู้ ATM QR Code พร้อมเพย์แล้วก็จากแอปกรุงไทย Next ผมเลือกแอปกรุงไทย Next นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับเป็นหน้าต่างให้คัดลอก ID นะครับ15ตัวนะครับจาก G-wallet นะครับคลิกเลยครับผม เมื่อเราคัดลอก เสร็จแล้วนะครับ เห็นด้านล่างไหมครับ จะมี เหลืองๆนะครับเป็นกรุงไทย Next นะฮะคลิกเข้าไปเลยครับผม คลิกเข้ามาให้เราเลือกคำว่าเติมเงินนะครับ หลังจากนั้น ให้เราคลิกที่เติมเงิน G-wallet นะครับ คลิกได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาจะเจอหน้าที่ให้เราคัดลอก รหัส G-wallet 15 ตัวนะครับผมวางไปได้เลยครับพร้อมกับจำนวนเงินนะครับส่วนผมเติมเข้าไป75 บาทนะครับเห็นไหมครับยอดขึ้นแล้วนะครับ75 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาเลือกใช้สิทธิ์กันนะครับเห็นไหมครับสีส้มๆครับผม ให้เราคลิกเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ เราจะเจอยอดที่ รัฐบาลนะครับโอนเข้าให้จำนวน 3,000 บาทนะครับส่วน150ที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นการแบ่งจ่ายนะครับทุกๆวันวันละไม่เกิน150 บาทนะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเราซื้อสินค้าจากทางร้านนะครับทางร้านจะให้เราสแกน QR Code เพื่อชำระสินค้าตามจำนวน สินค้านะครับแต่ว่า เราจะโดนหักจาก G-wallet แค่ครึ่งหนึ่งนะครับผมส่วนอีกครึ่งหนึ่ง จะเป็นการหักจาก โครงการคนล่ะครึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อเราได้รับข้อความยืนยันแล้ว ให้เราใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนะครับ มิฉะนั้นเราจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Ole Channel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ